สวัสดีค่ะโค้ชทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับโค้ชเมย์ เมซินีธิกันทานะคะ วันนี้ค่ะโค้ชเมย์ก็จะมาเอาข้อมูลสุขภาพดีๆค่ะ มาฝากทุกๆคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะเอาข้อมูลสุขภาพเกี่ยวกับ7สมุนไพรค่ะ ที่ช่วยให้ประสิทธิภาพของยารักษาโรคซึมเศร้าได้ผลลัพธ์ดีขึ้นนะคะ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะคะว่าภาวะของการเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่ใช่เป็นโรคของคนอ่อนแอนะ เพราะว่าหลังสังเกตดูดีๆ คือหลายๆคนเลยค่ะที่มีเกิดอาการของโรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่แข็งแรงมากๆ แล้วเขาก็เป็นคนที่มีความคิดบวกมากๆ และหลายๆครั้งเลยค่ะ เขาก็เป็นคนที่มีความเลื่อมใสกับศาสนามากๆนะคะ แต่สาเหตุที่เกิดอาการของโรคซึมเศร้านั้นนะคะ มันเกิดจากสารเคมีบางตัวค่ะ ในร่างกายของเขานะคะ ในสมองของเขาผิดปกตินั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะ เวลาที่เราเป็นโรคซึมเศร้าหนักๆเนี่ยค่ะ จำเป็นจะต้องรับการรักษาจากคุณหมอนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำค่ะ คือเรารักษากับคุณหมอ แต่เราเองค่ะ จำเป็นจะต้องได้รับการรับประทานอาหารที่ถูกต้องด้วย รวมถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ หลายๆ ครั้งค่ะ โค้ชเมย์มีสมาชิกหลายๆคนเลยนะคะ ที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ มีโอกาสได้เข้ามาใช้บริการในชมรมสุขภาพจตุจักรลำพูนของโค้ชเมย์นะคะ และอาการของเขาก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นจากการรับประทานยากับคุณหมออย่างต่อเนื่องค่ะ รวมถึงดีขึ้นจากการที่เรามาที่ชมรมสุขภาพนะคะ ได้พัฒนาบุคลิกภาพ ได้พัฒนาวิถีการใช้ชีวิตค่ะ รวมถึงได้รับรู้ข้อมูลด้านโภชนาการที่ถูกต้องด้วยนะคะสำหรับใครค่ะที่มีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือตัวคุณเองค่ะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าอยู่นะคะ อยากให้ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เพื่อคุณจะได้ข้อมูลกลับไปดูแลเขาอย่างถูกต้องค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยู่ใกล้ๆกับชมรมสุขภาพจตุจักรลำพูนของเรานะคะ สามารถมาใช้บริการที่ชมรมได้เลยนะคะ โค้ชเมย์มีบริการค่ะ ให้ความแนะนำเกี่ยวกับการดูแลเรื่องสุขภาพฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ที่ชมรมสุขภาพจตุจักรลำพูนแห่งนี้นะคะ ชมรมของเราค่ะ นะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับร้านขายข้าวเหนียวค่ะ ตรงใกล้ๆกับตลาดโต้รุ่งนะคะ ใครที่มาแล้วหาไม่เจอนะคะ สามารถโทรหาโค้ชเมย์ค่ะ ได้ที่เบอร์โทร 0970491624 ค่ะ สามารถโทรมาคุยกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเรามาเข้าใจเรื่องของภาวะซึมเศร้ากันง่ายๆก่อนนะคะ ภาวะซึมเศร้าเราต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ได้เป็นโรคที่คิดไปเอง แต่เป็นโรคที่สารเคมีบางชนิดในสมองเราผิดปกตินะคะ ถ้าเราเข้าใจกันตั้งแต่ต้นเลยก็คือร่างกายของมนุษย์เราค่ะ ประกอบด้วย 3 อย่างค่ะ 1. กล้ามเนื้อ 2. ไขมัน 3 น้ำค่ะ 3 ตัวแปรนี้ค่ะ ถ้าเราได้มีในปริมาณที่ถูกต้องนะคะ และเลือดไหลเวียนได้ดี เลือดจะนำพาสารอาหารค่ะ เข้าไปสู่อวัยวะทุกส่วนในร่างกาย รวมถึงสมองได้อย่างถูกต้องค่ะ แต่ปัญหาคือปัจจุบันค่ะ เราเองนะคะได้ มีพฤติกรรมการใช้ชีวิตการหาเงินได้ผิดปกติไปไม่เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นค่ะเลยเป็นปัจจัยค่ะ ให้คนเป็นจำนวนมากค่ะในวัยหนุ่มสาวแล้วก็วัยหลายๆวัยเลยค่ะ เกิดภาวะต่างๆหลายเหล่านี้นะคะ เกิดจากภาวะที่เรียกว่าการทุกขลภาพทางโภชนาการ หรือการรับข้อมูลด้านโภชนาการที่ผิดพลาดนะคะ ชมรมสุขภาพของเราค่ะ มีพันธกิจนะคะ ในการนำพาสารอาหารที่ดีค่ะ เข้าสู่คนในชุมชนนะคะ ทีละคน ทีละเมือง ทีละประเทศค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเข้าใจค่ะ ในเรื่องของโรคซึมเศร้ากันก่อนนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆค่ะ จากเว็บไซต์ thaihealth.or.th นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของสสส.เลยค่ะ มีข้อความดีๆนะคะ มีบทความดีๆมาฝากค่ะ 7 อาหารบรรเทาโรคซึมเศร้านะคะ แนะนำอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า โดยโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมา แนะนำเมนูอาหารผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ชี้อาหารที่ควรรับประทานค่ะ มีผลดีช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพของยารักษา มี 5 กลุ่ม อาทิเช่น ปลาช่อน ปลาดุก ไข่ กล้วย เห็ดทุกชนิด และ 2 ชนิดเครื่องดื่มที่ควรดื่ม คือน้ำอัญชันและน้ำลำไย ช่วยให้อารมณ์ดี หลับดีขึ้น ส่วนอาหารที่ต้องห้ามมี 2 ประเภท เช่น อาหารหวานจัด ไส้กรอก ถั่วปากอ้า และเครื่องดื่มอีก 3 ชนิด เช่น ชากาแฟ น้ำอัดลม ประเภทสีดำทั้งชนิดปกติ และชนิดไดเอท และน้ำผลไม้บางชนิด เช่น น้ำในตระกูลส้ม ชี้อาจซ้ำเติมอาการผู้ป่วย หรือขัดขวางการดูดซึมการรักษาของยาที่รักษานะคะ ถามว่าทำไมคะที่เราถึงมันอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยค่ะ เวลาที่เลือดของเรานะคะ ได้รับสารอาหารที่ดี เลือดของเราก็จะนำพาสารอาหารที่ดีไปสู่เซลล์หรืออวัยวะต่างๆในร่างกาย เหมือนที่เขาเคยบอกค่ะว่าเราจะให้ได้เท่าที่เรามี เหมือนกันเลยค่ะ เมื่อเลือดของเราได้รับสารอาหารที่ดี เลือดของเราก็จะนำพาสารอาหารที่ดีไปสู่สมองนั่นเองนะคะ วันนี้ยาที่คุณหมอให้ค่ะ เป็นยาปรับฮอร์โมนหรือยาปรับสารเคมีบางชนิดที่อยู่บนสมองเรานะคะดังนั้นค่ะ การที่เราดื่มชากาแฟคาเฟอีนค่ะจะไปขัดขวางการดูดซึมสารอาหารที่ดีเข้าสู่ร่างกายนะคะ ดังนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนป่วยหรือไม่ป่วย โค้ชเมย์อยากแนะนำว่าอย่าดื่มเลยค่ะ พวกชากาแฟน้ำอัดลมนะคะ ค่อยๆลดละเลิกดีกว่า เพราะว่ามันมีผลเสียมากกว่าผลดีแน่นอนนะคะ ส่วนทางด้านของนางจิรัตติการนะคะ จิรัฐิติการนะคะ ดวงสา นักโภชนาการและหัวหน้ากลุ่มงานโภชนาการ ประจำโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมากล่าวว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะคะ ควรจะรับประทานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของยานะคะ มีดังนี้ค่ะ 1 ก็คือกลุ่มอาหารที่มีกรดไขมันดีค่ะ ซึ่งจะช่วยลดอาการซึมเศร้าได้แก่อาหารที่มีโอเมก้า 3 นะคะ ได้แก่เนื้อปลาต่างๆ อาทิเช่น ปลาแซลมอน ปลาซาดีน ทูน่า ปลาช่อน ปลาดุก ปลาสวายเนื้อขาว เป็นต้น 2. ไข่ ซึ่งมีกรดอะมิโนที่สำคัญ โดยเฉพาะทริปโตแฟน และไทโรซิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ โดยสารทริปโตแฟนจะช่วยสร้างสารซีโรโทนิน ทำให้อารมณ์ดี และยังเปลี่ยนเป็นเมลาโทนิน ช่วยให้นอนหลับดีขึ้นนะคะ คือจริงๆแล้วค่ะวันนี้ค่ะ สารเคมีเหล่านี้นะคะ หรืออาหารที่เรากินเข้าไปค่ะในแต่ละวันเนี่ย น้องจะไปซึมซับเข้าสู่ร่างกายเราก็ต่อเมื่อเรานอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะคะ โดยส่วนใหญ่ประมาณ 30-50% เนี่ยค่ะ จะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราไม่สามารถนอนหลับได้ค่ะ สารอาหารดีๆที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันก็ไม่สามารถจะดูดซึมเข้าไปใช้ในร่างกายได้นะคะ ดังนั้นอาหารประเภทต่างๆที่นักโภชนาการแนะนำให้ทานนะคะ ก็จะเป็นอาหารค่ะประเภทที่สามารถช่วยให้เรานอนหลับได้ดีนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์โภชนาการของบริษัท Herbalife นะคะ เราก็จะมีเป็นน้ำมันปลานะคะ น้ำมันปลาจะช่วยทำให้เราหลับสบายขึ้น เพราะว่าสารอาหารค่ะ ที่เราได้รับในแต่ละวันนะคะ เลือดจะต้องลำเลียงไปใช้ใช่ไหมคะ เมื่อเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ค่ะ การพักผ่อนนอนหลับก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แต่ตัวน้ำมันปลาเองไม่ได้มีผลโดยตรงนะคะ กับการรักษาโรคซึมเศร้านะคะ ประกาศไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าน้องจะช่วยให้เราหลับสบายขึ้นนั่นเองนะคะ การจะรับประทานน้ำมันปลาต่างๆ อยากแนะนำให้รับประทานที่มีคุณภาพนะคะ ที่มีการผลิตที่ดีนะคะ เพราะว่าเหมือนที่โค้ชเมย์เคยกล่าวไว้ในคลิปก่อนๆ ก็คือน้ำมันปลานั้นนะคะ จำเป็นจะต้องเป็นน้ำมันปลาที่สกัดจากปลาทะเลน้ำลึก ซึ่งปลาทะเลน้ำลึกค่ะ เขาจะมีโลหะหนักเยอะมากๆเลยนะคะ เทคโนโลยีในการสกัดเอาโลหะหนักออกจากน้ำมันปลาส่วนนี้จะมีค่าใช้จ่ายสูงมากๆนะคะ ดังนั้นน้ำมันปลาที่ขายทั่วไปตามท้องตลาดในราคาที่ไม่แพงมาก ต้องถามเขาด้วยว่าเขามีเทคโนโลยีในการสกัดเอาโลหะหนักออกไปหรือยังนะคะ แต่ผลิตภัณฑ์ของ Herbalife เรานะคะ เรามีนักโภชนาการรวมถึงนักวิทยาศาสตร์มากกว่า 200 ชนิดชีวิตค่ะ ที่จะช่วยการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆเข้ามาสู่มือของผู้บริโภคนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะรับประทานน้ำมันปลาค่ะ สามารถติดต่อสอบถามโค้ชสุขภาพประจำชมรมของท่านได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีโค้ชสุขภาพดูแลค่ะ สามารถทัก inbox มาคุยกับโค้ชเมย์ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ โอเค อาหารประเภทที่3นะคะ ก็คือกล้วยนั่นเองนะคะ น้องกล้วยเนี่ยจะมีธาตุโพแทสเซียมและสารทริปโตเฟนค่ะ ช่วยบรรเทาให้ความดันโลหิตกลับสู่ภาวะสงบ ลดอาการ เครียดและวิตกกังวลนะคะ ความดันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะทำให้เรานอนหลับไม่สบายและทำให้เลือดของเราไม่สามารถดูดซึมสารอาหารที่ดีได้เท่าที่ควรนะคะ อันดับที่4ค่ะ ก็คือธัญพืชนั่นเองนะคะ ธัญพืชหรือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อาทิเช่น ข้าวกล้อง ลูกเดือย ข้าวโพด ถั่วเมล็ดแห้ง เป็นต้น จะช่วยสร้างสารซิโนโทนินในสมองช่วยให้เราผ่อนคลายค่ะ สุดท้ายแล้วการผ่อนคลายก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ อันดับที่ 5 ค่ะ กลุ่มเห็ดทุกชนิด จะมีธาตุเซเลเนียมนะคะ สูง ช่วยกระตุ้นฮอร์โมนแห่งความสุข ลดอารมณ์ขุ่นมัวได้ ส่วนเครื่องดื่ม 2 ชนิดที่เป็นผลดีกับอารมณ์ เช่นเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรได้แก่ 1. น้ำดอกอัญชัน ในดอกอัญชันจะมีสารเอนโทไซยานิน ซึ่งมีฤทธิ์กระตุ้นความจำ ช่วยผ่อนคลายความเครียด ลดความกังวล และช่วยให้นอนหลับสนิทได้นะคะ อันดับที่ 2 ค่ะ คือน้ำลำไยค่ะ ซึ่งมีสาร 2 ชนิดได้แก่กรดเกลลิก ทำให้อารมณ์ดีและผ่อนคลายนะคะ สำหรับข้อมูลทั้งหมดค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ เว็บไซต์ thaihealth.or.th นะคะ วันนี้นะคะโค้ชเมย์ให้ข้อมูลสุขภาพที่ดีๆกับพี่ๆทุกๆท่านไปแล้วนะคะ ลองไปหาสมุนไพรแล้วก็อาหารที่โค้ชเมย์แนะนำค่ะ ลองมาประกอบในมื้ออาหารลองทานดูนะคะ แต่ไม่จำเป็นค่ะต้องไปหาสารสกัดเหล่านี้มากินเลยนะคะ คุณสามารถรับประทานอาหารที่ดีในปริมาณที่ปกติได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะ อะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ และวันนี้ค่ะ ชมรมสุขภาพของเรานะคะ รณรงค์ให้เรากินให้ดี ขี้ให้ได้ สุขภาพจะได้แข็งแรงค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับโค้ชเมย์ เมซินีที่กันทาค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย